งานมหกรรมสินค้าฝรั่งเศส Bonjour French Fair 2014 ชาวอิตาเลีย งานแสดงสินค้าฝรั่งเศสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กลับมาอีกครั้งระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 ธันวาคมนี้ ณ ห้องบอลรูม ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ พบขบวนสินค้าจากผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายกว่า 50 บริษัท ส่งตรงถึงผู้บริโภคชาวไทย ครอบคลุมพื้นที่กว่า 1,800 ตารางเมตร จากผู้ร่วมแสดงงานกว่า 90 คูหา ครั้งแรกที่ได้ต้อนรับประเทศอิตาลีในฐานะ Guest of Honor Country ที่นำสินค้าแบรนด์ดังจากอิตาลีมาร่วมประชันในโซนแกลเลอเรียอิตาเลียนาคาดว่าจะมีผู้ร่วมงานกว่า 50,000 คน เชิญเลือกชม ชิม และช็อป สินค้าส่งตรงจากต่างประเทศ ทั้งอาหารสดใหม่ ไวน์ แชมเปญ คอนยัก น้ำผลไม้ ชีส ไส้กรอก แยม ช็อกโกแลต และอื่น ๆ อีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์สปา น้ำหอมเสื้อผ้า นาฬิกา แว่นตา กระเป๋า รองเท้า เครื่องใช้ในบ้าน เครื่องชงกาแฟ และอื่น ๆ อีกมากมาย ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/bonjourfrenchfair หรือโทร 026509613-4